สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาอธิบายเรื่อง Maximum Flow ค่ะ
What is Maximum Flow หรือการไหลมากที่สุด คือวิธีการแก้ปัญหาหนึ่งในเครือข่ายการไหล หรือ Network Flow เป็นการกำหนดค่าให้กับเส้นเชื่อมในกราฟ ระบุทิศทางถ่วงน้ำหนัก การไหลเข้าทั้งหมดของจุดต่อ หรือผลบวกของค่าของเส้นเชื่อมที่เข้ามาในจุดต่อนั้น จะเท่ากับการไหลออกทั้งหมด ส่วนสำคัญที่เราต้องรู้จักคือ S และ T ซึ่ง S คือแหล่งต้นทางหรือ Source จะมีการไหลออกอย่างเดียว และ T คือแหล่งปลายทางหรือ Sink จะมีแต่การไหลเข้าเพียงอย่างเดียว ซึ่งจะเกิดปัญหาการไหลสูงสุดหรือ Max Flow เป็นการไหลรวมสูงสุดของกราฟที่กำหนด โดยจะนิยมใช้วิธีการแก้ปัญหาของฟอร์ดเฟอร์เกอร์สัน
ทฤษฎีของฟอร์ด เฟอร์กูสัน คือ การแก้ปัญหาการไหลสูงสุด หรือ Max Flow ซึ่งเป็นค่าการไหลรวมสูงสุดของกราฟที่กำหนดให้ ขั้นตอนวิธีที่ใช้ในการแก้ปัญหานี้เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดค่ะ วิธีการแก้ปัญหาการไหลมากที่สุดมีอยู่ สาม ขั้นตอนค่ะ คือ หนึ่ง จากกราฟเครือข่ายให้เลือกหนึ่งเส้นทางที่สั้นที่สุดจากจุดเริ่มต้น Source ไปยังจุดปลายทาง Sink และนำเลขนั้นมาลบกับเลขอื่นๆบนเส้นทางเดียวกัน และบันทึกเลขที่น้อยที่สุดที่นำไปลบมาเก็บไว้ก่อน สอง ทำตามในข้อที่ หนึ่ง จนครบทุกเส้นทาง สาม นำเลขที่จดบันทึกทั้งหมดมารวมกัน จะได้จุดนำพาที่มากที่สุดในเครือข่าย หรือ Maximum Flow ค่ะ
ค่ะนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างที่ใช้ในการอธิบายปัญหาของการไหลมากที่สุดนะคะ ค่ะนี่นะคะจะเป็นตัวอย่างที่เรามาใช้ในการอธิบายปัญหาของการไหลนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดปลายทางนะคะ จะมีสองเส้นทางนะคะที่เลือกได้นะคะ ไม่ว่าเราจะเลือกเส้นทางไหนนะคะ ก็จะมีความจุเท่ากันนะคะ ก็คือ สิบสอง ค่ะ ดังนั้นนะคะในตัวอย่างนี้นะคะ เราจะเลือก เส้นทางนี้นะคะโดยเส้นทางจาก A ไปยังจุด C ค่ะ ก็คือมี แปด หน่วยค่ะ แล้วก็จากจุด C ไปยังจุด E นะคะ จะมี สี่ หน่วยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำย้อนกลับค่ะ ทำย้อนกลับนะคะ อันนี้อัตราการไหลก็จะเป็น สี่ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น สี่ ค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันเต็มแล้วนะคะ อัตราการไหล ดังนั้นเราจะมากำหนดชื่อค่ะ จาก A ไปยัง C นะคะ จะเหลือ สี่ หน่วยค่ะ เพราะว่าอัตราการไหลนะคะ มันแม็กที่ สี่ นะคะ ของเส้นทางนี้ที่เราเลือกค่ะ ดังนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมา เลือกเส้นทาง ที่เส้นทางใหม่กันนะคะ หรือว่าเส้นทางที่สองค่ะ เราเลือกเส้นทางนี้นะคะ เราจะกำหนดชื่อนะคะ จากจุด A ไปยังจุด B นะคะ จะหกหน่วยค่ะ แล้วก็จุด B ไปยังจุด D นะคะ หกหน่วยเหมือนกันค่ะ แล้วจากจุด D ไปยังจุด E นะคะ ก็จะ หกหน่วยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำย้อนกลับค่ะ ทำย้อนกลับนะคะ ตรงนี้นะคะ อัตราการไหลก็จะเป็น เก้าหก ค่ะ ตรงนี้จะเป็น หกหก นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น หกหก จะเห็นได้ว่าอัตราการไหลของตรงนี้นะคะ กับตรงนี้นะคะ เต็มแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจะกำหนดชื่อค่ะ ตรงนี้นะคะ จะ A ไปยัง B นะคะ ก็จะ ศูนย์หน่วยค่ะ เพราะว่ามันเต็มแล้วค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะ ตรงนี้จะเป็น B ไปยัง D นะคะ จะศูนย์หน่วยเหมือนกันค่ะ ความจริงเราไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเลือกเส้นทางใหม่นะคะ เส้นทางใหม่นะคะ เราก็จะเลือกจาก A ไปยังจุด D นะคะ ก็จะมีสามหน่วยค่ะ แล้วจุด D ไปยังจุด E นะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำย้อนกลับค่ะ ทำย้อนกลับนะคะ เราจะเพิ่มตรงนี้นะคะ เป็น เก้า เก้า ค่ะ อัตราการไหล ตรงนี้ก็จะเป็น สาม สาม นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจากจุด A ไปยังจุด D นะคะ ก็เต็มแล้วค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เต็มแล้วค่ะ เราจะมาตั้งชื่อมันนะคะ ก็จะเป็น A บวก D นะคะ เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับปัญหาการไหลนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ